โคกหนองนาสวนอุทยานของเรามีพื้นที่ทั้งหมด 9 ไร่ 3 งาน 17 ตารางวา และเราได้เข้ามาปรับปรุงโครงการหรือว่าได้มาดำเนินโครงการโคกหนองนาตั้งแต่ วันที่ 24 พฤษภาคม 2564 จนถึงบัดนี้เป็นต้นมา ผมคิดว่าอาหารนี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเอก ถ้าใครสามารถเข้าถึงเรื่องเอกเรื่องสำคัญได้ก็แสดงว่าบุคคลนั้นจะประสบผลสำเร็จในชีวิตและก็สามารถเป็นที่พึ่งของสังคม ได้เป็นอย่างดีครับผม สิ่งที่ผมได้พิสูจน์มาตลอดเกือบ 20 ปีก็คือว่าผม ทำสามอาชีพกู้ชาติไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นกสิกรรมไร้สารพิษ ผมทำอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทำมาเรื่อยๆทำมาจะเป็นวิถีชีวิตทำเองจนคิดว่า ถ้าตัวเอง มีวิชาชีพอย่างนี้จริงๆไม่จำเป็นจะต้องไปประกอบอาชีพอย่างอื่นหรอกครับแค่เนี่ยทำอยู่ทำกินสร้างอยู่สร้างกินมีอยู่มีกินมีอยู่มีให้จนเป็นที่พึ่งของครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติได้ผมคิดอย่างผมอย่างนี้ผมมั่นใจมากเลย เขาเหมือนว่าเป็นสวนของคนในอำเภอวารินชำราบนะบางทีเขาก็เอาผักมาปลูก ปลูกเสร็จแล้วเขาก็กลับเสร็จแล้วเขาก็มาเก็บเอาดอกแคไปกินเอาพริกมะเขือไปกินผมเลยคิดว่าโอ้ชีวิตอย่างนี้นะครับเป็นชีวิตที่มีค่าพืชผักผลไม้มันออกผลเสร็จแล้วพวกเราก็ไม่ต้องไปยึดคิดให้เป็นส่วนกลางให้เป็นสาธารณโภคีไปเลยใครอยากมาเก็บก็มาใครไม่อยากเก็บก็ไม่มีปัญหาอะไรพวกเราผมคิดอย่างนี้คือเราปล่อยออกไปแล้วก็ปล่อยวางออกไป ส่วนตัวผมนะส่วนตัวของผมเองนะ มีคำว่ามีของผมนี่ก็คือว่าผมยังมีความอยากทำครับอยากสร้างสามอาชีพกู้ชาติผมยังอยากสร้างอยากทำแต่ว่าหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากจะปล่อยให้เป็น สมบัติของโลกในโอกาสต่อไปโดยที่ผมไม่ต้องไปยึดมั่นอะไรต่างๆตรงนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจผมคิดอย่างนี้นะ สิ่งตรงนี้ผมคิดว่าเรา ต้องมารวมกันเป็นหนึ่งครับทำที่พึ่งให้แก่สังคมตรงนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับผมครับ